สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเชียหอมดวงทรายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องราวหรือวิถีชีวิตของเต่าทะเลกันค่ะ ใครอยากรู้แล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ณ ชายหาดเกาะคามตอนกลางคืน แม่เต่าจะมาวางไข่ณถิ่นกำเนิด ไข่ราวหนึ่งร้อยยี่สิบใบถูกหย่อนลงไปในก้นหลุม ซึ่งหลุมนี้แม่เต่าจะขุดเหนือระดับน้ำทะเลไม่ให้น้ำทะเลท่วมได้ เมือกที่ห่อหุ้มไข่จะช่วยลดการสูญเสียน้ำภายในไข่ได้ ฤดูวางไข่ของแม่เต่า ราวเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม แม่เต่าจะวางไข่แบบนี้ ประมาณ สองถึงสี่ รอบ แต่ละรอบห่างกัน สอง สัปดาห์ ดังนั้นแม่เต่าหนึ่งตัวจะออกไข่ได้ราว ห้าร้อย ฟอง หลังจากฤดูวางไข่เสร็จสิ้น แม่เต่าจะพักฟื้นเป็นเวลา สองถึงห้า ปี เพื่อสะสมพลังงาน ไว้ทำหน้าที่นี้อีกครั้ง ไข่เต่าจะใช้เวลาในการฟัก สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ วัน แล้วแต่อุณหภูมิณขณะนั้น สภาพอากาศส่งผลต่อเพศของลูกเต่า ซึ่งไข่ที่อยู่ปากหลุม ส่วนมากจะเป็นเพศเมียเพราะโดนแสงแดดมาก ส่วนไข่ที่อยู่ก้นหลุม ส่วนมากจะเป็นเพศผู้เพราะอุณหภูมิต่ำ หลังจากที่ฟักออกมา พวกมันจะรอพี่น้องของมัน ฟักออกมาให้หมดก่อน ถึงจะลงทะเลพร้อมกัน เพราะมันรู้โดยสัญชาตญาณของมันอยู่แล้วว่า หากลงทะเลพร้อมกันจะมีโอกาสรอดสูงกว่า พวกมันจึงรอให้ระดับน้ำทะเลขึ้นสูงสุด แล้วจึงเริ่มออกเดินทาง การเดินทางของลูกเต่า ลูกเต่าจะลงทะเลและมุ่งสู่ทะเลลึกโดยเร็ว เจ็ดวันแรก ลูกเต่าไม่จำเป็นต้องกินอาหารเลย เพราะว่าพวกมันได้สะสมพลังงานจากไข่แดงกักเก็บไว้แล้ว เต่าสามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง แปดสิบ ปี แต่มีร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะมีอายุยืนยาวได้ถึงขนาดนั้น เป็นที่น่าแปลกมาก เพราะในช่วงแรกของลูกเต่า คือประมาณ หนึ่ง ปีถึง สอง ปี จะไม่มีใครพบเห็นลูกเต่า จนเมื่อพวกมันอายุ สาม ปี จะเห็นพวกมันปรากฏตัวตามแนวปะการัง อาหารของเต่ากะนอกจากปะการัง และยังมีสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เช่น แมงกะพรุน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
เต่าที่พบแถบเกาะครามอีกชนิดหนึ่งคือเต่าตะโนด อาหารของมันคือหญ้าทะเลและสาหร่าย เต่าทะเลเป็นนักเดินทาง พวกมันจะรับรู้ทิศทางได้โดยการตรวจสอบสนามแม่เหล็กโลก จุดรับสัญญาณของมันคือส่วนหัว เหมือนกับนกทะเลหลายชนิด ทำให้มันท่องเที่ยวไปรอบโลกได้อย่างง่ายดาย จากการสำรวจพบว่า หลังจากที่เต่าตะโนดทุกตัววางไข่เสร็จ มันจะออกเดินทางจากอ่าวไทยตอนบน ไปยังทิศตะวันออกผ่านจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด เข้าสู่น่านน้ำกัมพูชาและเวียดนาม แม่เต่าบางตัวเดินทางผ่านแหลมญวน ไปยังประเทศฟิลิปปินส์ เข้าสู่ทะเลซูลู เต่าบางตัวเดินทางได้ไกลประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ภายในระยะเวลา สามสิบหก วัน แม่เต่าบางตัวเดินทางตัดผ่านอ่าวไทยไปยังภาคใต้ และเข้าสู่น่านน้ำมาเลเซีย จนถึงปลายแหลมมาลายู เป็นระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยสอง กิโลเมตร ภายใน ยี่สิบ วัน และเมื่อพวกมันพร้อม พวกมันจะกลับไปยังถิ่นกำเนิดเพื่อสร้างลูกหลานต่อไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิถีชีวิตของเต่าทะเลค่ะ หลังจากนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนรักษา สภาพแวดล้อมของทะเล อย่าไปทิ้งขยะลงในทะเลนะคะ เพราะว่าพวกเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีเต่าร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะมีอายุ ยาวถึง แปดสิบ ปี ดังนั้นเราก็ต้องช่วยรักษาธรรมชาติไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ